เบื่อไหมกับชีวิตที่ต้องคอยกังวลเรื่องเงิน เคยคิดไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะเอาอยู่ ในขณะที่เราต้องดิ้นรน ไม่ต้องห่วง คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ในวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์ 5 กฎเหล็กทางการเงินที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล กฎเหล่านี้ง่าย เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม พร้อมไหมที่จะปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินของคุณ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เคยได้ยินไหมว่าคนเราไม่ได้รวยเพราะหาเงินได้เยอะ แต่รวยเพราะรู้จักบริหารเงิน กฎข้อแรกคืออย่าใช้เงินเกินตัว ง่ายๆ แค่นี้เอง แต่ทำไมหลายคนทำไม่ได้ เพราะเรามักตกเป็นเหยื่อของความอยากที่ไม่มีวันสิ้นสุด แทนที่จะใช้ชีวิตตามรายได้ เรากลับใช้ชีวิตตามความอยากได้ใคร่มี อยากมีเหมือนคนอื่น อยากตามกระแส แต่รู้ไหมว่า อิสรภาพที่แท้จริง คือการรู้จักปฏิเสธ ปฏิเสธความอยากที่ไม่จำเป็น ปฏิเสธการใช้จ่ายที่เกินตัว กฎข้อที่ 2 เก็บออม 10%ของรายได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ จะน้อยจะมากก็ต้องเก็บออม ทำไมต้อง 10%เพราะมันคือการให้เกียรติตัวเอง บอกตัวเองว่าฉันมีค่ามากกว่าสิ่งของที่อยากได้ ฉันคู่ควรกับอิสรภาพทางการเงิน การออมไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถสร้างอนาคตที่ดีได้ กฎข้อที่ 3 ให้เงินทำงาน เงินที่เก็บไว้เฉยๆ ก็เหมือนคนขี้เกียจที่ไม่ทำอะไรเลย แต่ถ้าเราเอาเงินไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในความรู้ การลงทุนในธุรกิจ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เงินก็จะเริ่มทำงาน สร้างผลตอบแทนให้เรา ความรู้คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด ก่อนที่จะลงทุนในอะไรก็ตาม จงลงทุนในความรู้ของตัวเองก่อน กฎข้อที่ 4 หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หนี้มี 2 ประเภท หนี้ดีคือหนี้ที่สร้างรายได้ หรือเพิ่มมูลค่าให้กับเรา เช่น หนี้เพื่อการศึกษา หนี้เพื่อลงทุนในธุรกิจ หนี้เสียคือหนี้ที่ใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัว เช่น หนี้บัตรเครดิต หนี้ผ่อนโทรศัพท์ อย่าแบกสิ่งที่คุณแบกไม่ไหว จงจำไว้ว่าอิสรภาพคือการที่เงินเดือนของคุณเป็นของคุณ ไม่ใช่ของเจ้าหนี้ กฎข้อที่ 5 เรียนรู้เรื่องการเงินตลอดชีวิต โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา กฎเกณฑ์ทางการเงินก็เช่นกัน การเรียนรู้เรื่องการเงินไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่เป็นอาวุธที่จะช่วยให้เราเอาตัวรอดและเติบโตในโลกที่ไม่แน่นอน จงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ อัปเดตความรู้ของตัวเองอยู่เสมอ ความรู้ทางการเงิน คือกุญแจสำคัญสู่อิสรภาพทางการเงิน และนี่คือ 5 กฎเหล็กทางการเงินที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล กฎเหล่านี้ง่าย แต่ทรงพลัง ถ้าคุณนำไปใช้ คุณก็จะสามารถปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินของคุณได้เช่นกัน ก่อนจากกัน ผมมีคำถามท้าทาย อยากให้คุณลองตอบตัวเองอย่างตรงไปตรงมา คุณกำลังใช้ชีวิตตามกฎเหล่านี้ หรือกำลังใช้ชีวิตสวนทางกับมัน อิสรภาพทางการเงินไม่ได้มาหาคนที่รอคอย แต่มาหาคนที่ลงมือทำ ตั้งแต่วันนี้อยากรู้ไหมว่าอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงคืออะไร มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินในบัญชี แต่มันคืออิสระในการเลือก เลือกที่จะทำงานที่เรารัก เลือกที่จะเดินทางไปในที่ที่เราอยากไป เลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ และที่สำคัญที่สุด อิสรภาพทางการเงินคือความสบายใจ สบายใจที่รู้ว่าเราสามารถรับ